ผึ้งดำเงาแรกครับ
เป็นเงาเลยจ้ะ
ผึ้งน้ำอ้อยครับ ดอกสมบูรณ์แฮงเนาะ
จ้ะ ตุปูอยู่จ้ะ ขาใหญ่
สองจูมงามๆครับ
ขาใหญ่จ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าแล้วจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันในเช้าวันที่ 8 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับ หลังจากหยุดไปมื้อหนึ่งครับ เว้นมื้อไว้พี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ
ผึ้งดำเงาแรกครับ
เป็นเงาเลยจ้ะ
ทางหน้าแฮ่งแต่เป็นเงาเลยพี่น้อง
เงานี่หลายดอกแฮงจ้ะ โอ้ย
ออกมาทางนอกพี่สาวกอย เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง
คันดอกใหญ่เบิดเนาะ
แต่ว่าสิดอกบ่ใหญ่อีกเนาะ
จ้ะ เพราะว่า
สิใหญ่เป็นบางดอกครับนี่ครับ ดอกเพิ่นสิใหญ่เนาะ ดอกมันอ้วนครับ
จ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ
ผึ้งน้ำอ้อยครับ ดอกสมบูรณ์แฮงเนาะ
จ้ะ ตุปูอยู่จ้ะ ขาใหญ่แฮงเนาะ แดงหนาแดงฉ่ำจ้ะ เห็ดผึ้งน้อยจ้ะ ดอกจูมเพิ่น ขาใหญ่ๆอีกแล้วจ้ะ แดงหนาอีกจ้ะ ตุปุอีกแล้วจ้ะ ขาพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง ดอกอ้วนๆเลยเนาะ แดงหนาจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
เห็ดผึ้งดำจ้ะ ข้างหน้าพุ่นจ้ะ ขาใหญ่ๆเลยเนาะ ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ ขาใหญ่แฮะ แดงหนาแดงช้ำจ้ะ กำลังจูมจ้ะเห็ดผึ้งขาลาย
คือจั่งมีแต่จุ่มงามอยู่เนาะ
จ้ะ
หากเห็นห่างๆครับ ผึ้งขาลายครับ กำลังได้แกงใหญ่เนาะ สาวก้อยเป็นเห็ดเผิ้งครับ
จ้ะ
เผิ้งดำกับเผิ้งขาลาย แล้วก็เห็ดแดงหนาแดงฉ่ำเนาะ
จ้ะ
ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้
จูมอยู่จ้ะแดงหนา
ผึ้งขาลายอีกจูมหนึ่งครับ อยู่นี่อีกจูมหนึ่งครับ
กำลังงามเลยจ้ะ
ขาใหญ่แฮงเนาะ
จ้ะ ขาใหญ่แฮงเนาะ
มีแต่ดอกงามๆอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็ดหน้าหวานครับ เป็นเห็ดเผิ้งน้อยเนาะ
จ้ะ จูมกำลังงามเลยจ้ะ
สองจูมงามๆครับ
โอ้ย ขาใหญ่แฮงจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ
ผึ้งดำอีกดอกหนึ่งครับ
พอแต่จุ่มๆอยู่เนาะ จุ่มอยู่พี่น้อง ไม้ทับเพิ่นไว้จ้ะ โอ้ยเนาะ ดอกอ้วนดอกสมบูรณ์ขนาดเลยจ้ะ จูมกำลังงามอีกแล้วจ้ะ แดงนะ ขายาวๆจ้ะ
ผึ้งไข่ผึ้งขาวครับ
ขาลายอีกจ้ะ ผึ้งน้อยจ้ะ ผึ้งไข่จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ
หน้าแหล่หลังแหล่ครับ
เพิ่นเกิดห่างๆเนาะ
ผึ้งดำอีกจุ่มหนึ่งครับ กำลังได้เครื่องตาเนาะสกอยมื้อนี้
จ้า หลังงามเลยจ้ะ
ผึ้งดำดอกกำลังงามพี่น้อง
โอ้ยขายาวๆเลยจ้ะ
มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะสกอย
จ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ
น้ำอ้อยดำจ้ะ ผึ้งดำอีกจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้ามาเบิ่งผลงานของเราจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มานอยู่จ้ะได้เครื่องตาอยู่จ้ะมื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งรวมจ้ะก็สิมีเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งดำจ้ะแล้วก็เห็ดผึ้งไข่ก็สิมีเห็ดแดงนาแดงซ้ำแล้วก็เห็ดลังแลน้ำจ้ะ เห็ดกะห่างแน่ละจ้ะก็ถือว่ามานอยู่จ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 8 สิงหาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังว่าถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เห็ดก็ยังทันออกหลายปานใดอยู่ครับ ก็ต้องรอลุ้นกันเบิ่งล่ะพี่น้องว่าเห็ดหยังสิออกเนาะ ป่าดินซุ่มดีอยู่พี่น้อง ฝนฟ้าก็ตกอยู่คุมื้อครับ ตอนนี้ก็ยังครึมๆ อยู่พี่น้อง เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปครับ ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ สวัสดีครับ